กล้ามยังหนักค่ะ อร่อยมากกินกับข้าวร้อนๆ มันเยอะไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพลอยในรายการ Hello Hangout ซึ่งจะพาทุกคนไปกินดื่มเที่ยวในแบบไลฟ์สไตล์ฉบับ Hello กันค่ะ และวันนี้พลอยมีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเธออยู่ในวงการอาหาร คุณแป๋มจาก PP Gallery ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พลอ้ย
โอ ยสวยจริงเลยดูสิคะ สวยมากผอม
โควิดอยู่บ้านนานมากค่ะ เลยรอพี่พลอยชวนมาทานอาหาร
พี่จะพามาเช็คอินร้านหนึ่งเขาเพิ่งเปิดใหม่เลย เราไปกันไหมคะ
ไปกันค่ะ
นี่ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านวิเศษสรรค่ะ
พี่พลอยพอทราบไหมคะว่าชื่อร้านแปลว่าอะไร
เราไปหาคำตอบกันข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
คือคำว่าวิเศษเป็นคำไทยโบราณนะคะ จริงๆแล้วคือผู้ทำเตรียมสำรับสำหรับวังหลวง มันเป็นคำพ้องของคำว่าวิเศษ พิเศษ แล้วก็สรรก็คือเลือกสรรคัดสรรเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆ
ที่นี่อาหารเป็นแบบอาหารสไตล์ไหนคะ
เป็นอาหารไทยแบบรสชาติดั้งเดิม คืออยากให้คนมาทานปุ๊บอ๋อเหมือนแม่ทำเลย เราจะอิงคอนเซ็ปต์ที่ว่าแม้นกาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่รสชาติไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ซึ้งจังเลย ปลาจาระเม็ดที่ชอบมาก เพราะว่าเขาบอกว่าปลาจาระเม็ดทอดกระเทียมราดน้ำซอสกระเทียมอีกนะคะ ความชุ่มของเนื้อปลาเนี่ยมันนุ่มแล้วก็มีรสมากขึ้นนะ
หอมค่ะ
โหกุ้งตัวใหญ่มากเลยนะคะ
คนละตัวเลยค่ะ นี่เราจะอิ่มก่อนหรือเปล่า อันนี้เป็นไซส์ 4 ขีดค่ะ ตัวละ 845 ก็ยังสงสัยมากว่ากุ้งแม่น้ำแต่ละร้านบางร้านเนี่ยเขาจะทำแบบสุกมาก ก็เลยแบบอยากรู้ว่าตัวใหญ่ขนาดเนี้ยเขาทำยังไงให้มันสุกทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในพอดีพอดีค่ะ ส่วนซอสอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นซอสมะขามที่เขาทำขึ้นมาเอง เนื่องจากว่าเขาก็เอามะขามเปียกเนี่ยมาผสมเป็นซอส แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำทีนึงเดี๋ยวจะแต่ละจานจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะทำทีเดียวเนี่ยเสิร์ฟได้ 30 ตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอร่อยเท่ากันทุกจาน เนื้อกุ้งเขาทำสุกพอดีมากเลยอะ อร่อยมากกินกับข้าวร้อนๆ กุ้งเขาทำแบบไม่แข็งเลยค่ะ สุกพอดีมาก มันเยิ้มเลยค่ะ แนะนำเลยว่าถ้าเกิดเราทานกุ้งตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแกะยาก
นี่ก็คือหมูรันจวนกวนใจนะคะ
ทำไมถึงต้องรันจวนกวนใจคะ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยคุณยายอุบลเนี่ยเขาจะทำอาหารให้เด็กๆทาน แล้วก็เด็กๆก็จะมากวนว่าทำไมยังไม่เสร็จสักที ยายอุบลก็จะตอบว่าอย่ามากวนใจคนอุบลคนงามนะ ก็เลยเป็นแกงรันจวนกวนใจยายอุบลคนงามค่ะ
เคยอ่านนะคะ เขาก็เล่าว่าผู้ที่ทำอาหารเสวยให้นายสมัยก่อนนะคะ พอทำอาหารเสร็จปุ๊บก็จะมีของที่นายทานเหลือ ก็จะเป็นพวกน้ำพริกกะปิหมูผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอาของที่เหลือตรงนั้นเนี่ยมาต้มรวมกัน เขาบอกต้มหอมมากจนสมัยนั้นนะคะ เจ้าจอม ต้องออกมาถามเลยค่ะว่าเนี่ยคือเมนูอะไร
ไหนลองชิมแล้วบอกรสชาติพี่นิดนึงได้ไหมคะ
อืม ใบโหระพาแบบหอมมากเลยอ่ะ
รสจะเป็นรสกะปิทันทีเลยนะคะ
ใช่ใช่
เป็นคนชอบกลิ่นหอมด้วยของน้ำซุปหรือของอะไรต่างๆเวลาทานแล้วมันรู้สึกว่าได้กลิ่นมาก่อนนำก่อนอะไรเงี้ยเด็กๆก็ทานได้นะไม่ได้เผ็ด
กะปิเขาหอม
สามารถอาหารไทยจานที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นพวกน้ำพริกหรือหลนกุ้งยายย้อย
เป็นชื่อที่มาทั้งหมู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้
เขาทำจากเนื้อหมูกับกุ้งนะคะ เป็นไงคะ
อืมอร่อยค่ะกะทิหอมเมื่อกี้แอบถามเขาเขาบอกว่าซื้อกะทิมาคั้นสดๆทุกเมนูเลยค่ะ
นั่นเอง
ใช่
ปูซอสคุณยายสะอาดค่ะดูความอ้วนแน่นหนาของเนื้อปูนะคะว่าตัวใหญ่ขนาดไหนเขาทุบมาให้เรียบร้อยแล้วก็แค่ทานง่ายๆเนาะ
ทางเชฟบอกว่าเบสของซอสเนี่ยมาจากมะเขือเทศ
อ๋อเหรอพี่นึกว่าเป็นแบบพวกผงกะหรี่
หน้าตาเหมือนเป็นไข่ปูกับไข่นะคะกล้ามยังหนักค่ะออกกำลังกายเยอะแน่นอนขออวดกล้าม
เป็นไงครับปูที่นี่แกะง่ายไหมคะ
อ๋อนี่แกะง่ายค่ะ อร่อยค่ะหอมกระเทียมมากค่ะ
อิ่มไหมคะเมื่อกี้นี้อาหารคาวไปแล้ว
อิ่มมากค่ะ
แต่ก็ยังมีกล้วยไข่เชื่อมอีก
ที่นี่เนี่ยความพิเศษของเขาก็คือเขาบอกว่ากล้วยของเขาเนี่ยเห็นไหมคะเป็นทรงไม่เละเนื่องจากว่าเขาใช้กล้วยที่ยังห่ามอยู่
แต่จริงๆเนี่ยเวลากล้วยไม่เละมากมาทานแล้วมันจะแบบเหมือนขลุกขลิก
หนึบ
หนึบๆใช่เมื่อกี้ที่เราทานกันมาเนี่ยชอบจานไหนที่สุดคะคุณแปม
ชอบกุ้งค่ะพี่พลอยชอบเหมือนกันไหม
พี่ชอบปูพี่ว่าปูเขาสดหนึ่งแล้วแกะง่ายและซอสเขาอะกลมกล่อมละมุนของน่าจะเป็นตัวที่เป็นแบบมันปู
เห็นตอนพี่พลอยตักซอสแล้วแหละ
ด้วยกับไข่ ใช่พี่ซดเลยเห็นป่ะ
ใช่
พี่ซดพี่ว่าอร่อย combination ดีมากเนี่ยค่ะ
ส่วนตัวเป็นคนชอบทานแบบหอมเจียวแล้วก็ซอสมะขามของเขาเนี่ยมีความแบบเปรี้ยวออกมาแบบนิดหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าตัดกับรสของมันกุ้งได้ดีชอบมากค่ะ
ก็วันนี้พี่ขอบคุณคุณแป๋มมากเลยเนาะที่แบบมาทานข้าวเป็นเพื่อนพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยนี่เจอตัวจริงแล้วเนี่ยสวยเห็นไหมคะสวยไหมคะชอบมากเลยอยากทานข้าวแล้วแบบไม่อ้วนอย่างเงี้ย <laughs> HELLO Hangout EP 2 นะคะเราจะไปกินดื่มเที่ยวแบบสไตล์ Hello เนี่ยที่ไหนบ้างติดตามชมได้ EP หน้านะคะ